ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วก็ด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับอีกสองวันจะรู้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าสองทุ่มเจอกับพี่บุญรวียมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยสวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับประเด็นของเราในคืนนี้นะครับนายกอิ๊งกลิ้งคาศาลพลโทบุญสินนายกคนนอกมาแรงอ้าว ไปทับกุ้งมาแล้วยังไงครับ
ครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง พูดแล้วขนลุก คือท่ามกลางความวุ่นวายในประเทศ จนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า แล้วเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุดเพราะพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย จนทำให้พี่น้องคนไทยเข็ดขยาดไปดูสิครับ ไปดูพรรคที่เป็นแกนนำของรัฐบาลชุดนี้ ของนิด้าโพลจาก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันหล่นมาเหลือ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ คู่แข่งอย่างภูมิใจไทยก็มีประมาณนี้แหละ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ้องที่จะฟัดกัน มาอีกก็จ้องจะฟัดกันไม่ได้ดูแลผลประโยชน์ของประชาชนเลย อย่างวันนี้ผมเห็นข่าว บอกว่าอิงมั่นใจนั่งนายกต่อเร่งเขากระโดงเป็นคดีพิเศษ เร่งเขากระโดงเป็นคดีพิเศษ คุณฟัดเขาเขาก็ฟัดคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงสนามกอล์ฟหรือว่าไอ้สนามอันพายเนี่ยสนามกอล์ฟอันพายหรือตั๋ว พี เอ็น หรือว่าโรงแรมที่เขาใหญ่ คุณภูมิธรรมมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันแรก โอ้โหสั่งเลยพรุ่งนี้คุณต้องไปรื้อเขากระโดงที่ดินที่ไปทำสนามรถแข่งของเนวิน
ใช่
ปรากฏว่าเป็นยังไง เช้ามาไม่มีใครมาเลย เนวินว่าไงเนวินบอกอ้าวแน่จริงมึงมารื้อเอง นี่ก็การกระทบกระทั่งกันไปทบกระทั่งกันมา จนทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายเสียงของพรรคแกนนำที่ประชาชนจะพึ่งพาอาศัยได้ไม่ว่าจะเป็นแกนนำไม่ว่าจะเป็นคู่ชิงอย่างภูมิใจไทย คนมันเบื่อมันเสื่อมศรัทธาสสเก่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เลือกสสเก่ากลับมาอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดหวังพรรคการเมืองฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลหมดหวัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เลือกสสบัญชีรายชื่อที่เคยเลือกมาปีหกหก พี่น้องทั้งหลายครับ มันมีความสุขไหม เมื่อนักการเมืองมาทำกันอย่างนี้ มันก็เลยเกิดความคิดในกลุ่มของพวกอีริต เกิดความคิดในกลุ่มของอนุรักษ์นิยม หรือว่ารัฐพันลึก อยากให้ประชาชนมีความสุขไหมถ้าพลโทบุญสินเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเวลานี้คะแนนของโพลต่างๆมันพุ่งไปถึง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้มาเป็นจริงๆหน้าบานครับพี่น้องประชาชนชัยโยโหหิ้วดีใจกันยกใหญ่ เพราะต้องการให้มาปราบสแกมเมอร์ ต้องการให้มาปราบการพนันออนไลน์ ต้องการให้ปราบให้สิ้นซากไอ้คอลเซ็นเตอร์ พลโทบุญสินต้องปราบให้สิ้นซากนักการเมืองข้าราชการที่ทุจริต หรือพรรคการเมืองที่เข้ามาถอนทุนคืน และที่สำคัญ พลโทบุญสินถ้ามีโอกาสได้เป็นนายก ตามที่ได้คุยกันวงใน เอ็ม โอ ยู สามศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่ ฉีกแม่งให้หมด ท่านพูดเมื่อสองสามวันท่านไม่อยากมาเล่นการเมืองใช่ผมเข้าใจ แต่ท่านเข้ามาไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองท่านจะเข้ามา เพราะท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ท่านไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง และท่านไม่ต้องการพรรคไปอยู่พรรคการเมืองไหนมีคนมาชวนตั้งเยอะแยะ ท่านเซโนหมดท่านไม่เอาแต่ถ้าท่านจะมา ท่านจะมาเป็นนายกคนนอก
อือฮึ
เป็นนายกคนนอกครับ ซึ่งนายกคนนอกเป็นได้ไหม เป็นได้ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี
อืม นั่นน่ะสิ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นได้ครับ เป็นได้ แต่ถ้าเลือกคนใน เป็นแคนดิเดตนายก ต้องได้เสียง กึ่งหนึ่ง ของสภาของรัฐสภา เสียงสสมีห้าร้อยคนเสียงสวสองร้อยเป็นเจ็ดร้อย หารด้วยสองก็คือสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าพลโทบุญสินเข้ามา ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบแล้วครับ จะต้องเป็นสองในสามสสรวมสวสองในสามก็คือห้าร้อยห้าสิบ ท่านต้องมีคะแนนมากกว่าห้าร้อยห้าสิบ แต่เวลานี้ได้รับการชักชวนจากพรรคการเมืองหนึ่ง
อือฮึ
ร่วมกับกลุ่ม อีริตหรือรัฐพันลึกหรืออนุรักษ์นิยมระดับสูง เขาบอกเห็นด้วย อยากได้คนซื่อสัตย์สุจริต อยากอยากได้คนที่มีความตั้งใจ อยากได้คนที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นอย่างพลโทบุญสินพาดกลาง ท่านเป็นคนตั้งใจที่จะทำให้บ้านเมืองและรักษาบ้านเมืองรักษาสมบัติของบ้านเมืองและถ้าท่านมาเนี่ย ชายแดนจะเรียบร้อยหมด ไม่มีใครกล้าหือมันถึงเวลาครับที่จะต้องปัดกวาดบ้านเมืองกันใหม่หมดถามว่าท่านมาได้มาได้ครับผมบอกว่ามาได้ เพราะไอ้คำว่านายกคนนอกเนี่ย คนก็ถกเถียงกัน ไม่อยากได้ แต่ผมถามว่ามันมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะมาตราสองเจ็ดสอง เขาบอกอ้าวคนนอกมา คุณไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน ผมถามหน่อย อย่าจ้องหน้าผมอย่าจ้องหน้าผม ยืนขึ้นอย่าจ้องหน้าผมนั่งลงลูกนั่งลงลูกนั่งลงลูก นั่งลงลูกเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะลูกนะนั่งลง พูดว่าไม่ยึดโยงกับประชาชน เอาละ พลโทบุญสินไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนหรือ แล้วทำไมประชาชนเนี่ย เวลาทำโพล ยึดโยงไหมล่ะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาชอบไหมเขารักไหม เขามีความเทิดทูนศรัทธาไหม แล้วผมถามว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณไม่ได้เป็นสสคุณยึดโยงยึดยึดโยงกับประชาชนตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินคุณแพทองธารชินวัตรหรือคุณชัยเกษมนิติสิริ เพราะคุณไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ใช่ไหมล่ะ คุณไปว่าคนอื่นเขาไม่ยึดโยงกับประชาชนคุณก็ไม่ยึดโยงกับประชาชน คุณไปทางไหนประชาชนด่า ประชาชนด่าด่าใครไม่รู้ขายชาติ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  เวลาพลโทบุญสินไปทางไหนนะมีแต่คนปรบมือมีแต่คนให้ช่อดอกไม้มีแต่คนยิ้มย่องมีแต่คนมีความสุข แล้วเรา เราจะไม่ต้อนรับคนอย่างนี้ได้ยังไง ท่านอาจจะมาเป็นหรือไม่เป็น ผมไม่ทราบ แต่เวลานี้มีคนชักชวนแล้ว
อู้
มีคนชักชวนแล้ว
พอพี่บุญวีบอกว่าจะเป็นแม่ทัพกุ้งจะมาเป็นนายก คิดว่าประชาชนมีความสุขเลยทันทีที่ได้ยินชื่อว่าแม่ทัพกุ้งจะมา เพราะว่าในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย แล้วก็ในเรื่องความต่อสู้กับฮุนเซนเนี่ย ต้องบอกว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยมันเป็นที่หนึ่ง แต่ปัญหาคือจะมาได้หรือไม่จะมายังไงอ่ะพี่บุญวีต่อเลยครับ
คือการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราก็เห็นกันอยู่นายกคนนอก ไม่ว่าจะเป็นพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ เอาเอาผมยกตัวอย่างแล้วกัน ในช่วงนั้นพลเอกเกรียงศักดิ์ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากสภาในฐานะคนนอก เก้าอี้อันนี้นายกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็ถูกส่งมาที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ป๋าเปรม ไม่ได้ เป็นสส ไม่ได้เป็นนักการเมือง เป็นคนนอก แต่ป๋าเนี่ยเป็นคนที่ประชาชนทั้งประเทศ ให้ความรักให้ความศรัทธาให้ความเคารพนับนับถือ ท่านจึงมาเป็นนายกได้ตั้งแปดเก้าปี นะเบื่อมั่งไม่เบื่อมั่งแต่ หลังจากท่าน ท่านบอกว่าท่านอายุเยอะท่านบอกว่าผมพอแล้วแค่นี้ท่านก็กลับบ้านแล้วท่านก็ถึงแก่อสัญกรรมไปด้วย ด้วยด้วยความอาลัยของพี่น้องประชาชน ท่านไม่มีภรรยา ทรัพย์สินทั้งหลายท่านให้ท่านให้ เป็นสาธารณะทั้งหมด ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่มีอยู่ หายากคนอย่างนี้
ครับ
ฉะนั้นพลโทบุญสินก็มาตะเภาเดียวกันกับป๋าเปรม ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง หวงแหนแผ่นดินไทย และก็ปกป้องแผ่นดินไทย ไม่ได้ขายชาติเหมือนกับคนอื่น ที่ทำการขายชาติ แล้ววันนี้จะเป็นยังไงอย่างคุณนุบอกวันนี้วันพุธใช่ไหมเหลือเวลาอีกวันเดียว แล้วคุณดูก็แล้วกัน ดูก็แล้วกันว่า ถ้าเขายังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ความทุกข์ยากจะมาอยู่กับพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน น้ำตาของพี่น้องประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนจะเช็ดหัวเข่า น้ำตาจะไหลรินเพราะแก้ปัญหาหาอะไรไม่ได้เลย พี่น้องเกษตรกรพัง พังราบหมดแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย ดูสิครับตั้งแต่เกิดปัญหาไทยกัมพูชา แก้ปัญหาผิดพลาด ตรงนี้แหละพี่น้องทั้งหลายก็รู้ว่ามันเป็นชนวนนำไปสู่ ทหารเขมรเนี่ย เอาจรวดเอาปืนใหญ่ยิงเข้ามาในร้านค้ายิงเข้ามาในหมู่ประชาชน ยิงเข้ามาในหมู่บ้าน ยิงเข้าใส่โรงพยาบาล ยิงเข้าใส่ร้านสะดวกซื้อ จนทำให้พี่น้องและทหารต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก พี่น้องทั้งหลายครับถึงแม้ว่าเวลานี้จะหยุดยิง แต่การเจรจา มันก็ยังไม่ได้ผลถ้าไม่กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องประชาชนจะยอมหรือไม่ ตรงนี้น่าคิด น่าคิด ฉะนั้นเสียงส่วนใหญ่ที่ผมฟังฟังฟังดูแล้วเนี่ย พอเถอะคุณแพทองธาร คุณพอเถอะ ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะให้คุณไปต่อ แต่ประชาชนทั้งประเทศเขาไม่ยอมรับหรอกครับ โพลที่ออกมา สี่จุดหกหก เนี่ย เขาไม่ยอมรับหรอกครับ หรือแม้ จะเป็นพรรคฝ่ายค้าน อย่างพรรคภูมิใจไทย พี่น้องประชาชนก็ไม่แฮปปี้เท่าไหร่ มันมีทางเลือกอยู่แค่นี้ไม่มีทางเลือกมากกว่านี้เพื่อไทยเหลือคนเดียวคุณชัยเกษมของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทิน พรรครวมไทยสร้างชาติคือลุงตู่ ลุงตู่ไม่กลับมาแล้ว
พีระพันธุ์ด้วย เอ่อคุณพีระพันธุ์ด้วย
คุณพีรพันธ์ คุณพีรพันธ์มันก็แบ่งกันครึ่งหนึ่งแล้ว เป็นเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ระหว่างเสี่ยเฮงกับคุณพีรพันธ์ แล้วเสียงคะแนนน้อย คะแนนน้อย มันไม่น่าจะถึงแล้วก็มีปัญหาเรื่องการร้องเรียนแล้วก็มีปัญหาในปปชอยู่อีก ลุงตู่ก็คงไม่กลับมา ถ้าคุณแพทองธารกลิ้ง ก็คุณชัยเกษมก็มาแข่งกับคุณอนุทิน ทีนี้เมื่อดูทรงทั้งสองคนแล้วเนี่ย คุณชัยเกษมเนี่ยประชาชนจะจะชื่นอกชื่นใจจะพอใจไหม จะทำอะไรได้ไหม ก็ต้องอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังก็คือสทรเหมือนเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าคุณอนุทินเข้ามาอนุทินก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องปัญหาต่างๆที่เขาร้องเรียน มันเป็นคู่ฟัดกันทั้งสอง คุณก็เอาก็จะฟัดฟัดฟัดกัน แล้วประชาชนเนี่ย เขาจะตั้งความหวังกับพรรคของคุณได้ยังไงทั้งสองพรรค เขาก็หมดความหวัง เมื่อมีข่าวออกมาผมก็ได้ฟังอย่างเล็ดลอดเข้ามา ผมนี่หัวใจบานโตเลยว่าถ้าพลโทบุญสิน ยอมเข้ามาอย่าไปคิดว่ามาเล่นการเมือง เพราะท่านไม่ใช่เป็นนักการเมืองท่านไม่ได้เป็นสสพรรคไหน แต่มาเพื่อช่วยเหลือประชาชน มาเพื่อกวาดล้างสิ่งที่สกปรกในบ้านเมือง มันต้องได้คนซื่อสัตย์อย่างพลโทบุญสิน เข้ามาตอนนี้ท่านได้รับพระราชทานยศพลเอกแล้วครับ และท่านกำลังจะเกษียณเลยในในอีกไม่เดือนนี้แหละครับเดือนกันยานี่แหละ ท่านจะเข้ามาแก้ปัญหาชายแดนกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมาด้วยความรักชาติรักบ้านรักเมือง คือท่านจะเข้ามาแก้ปัญหา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ และปัญหาใหญ่ที่ในบ้านเมืองนี้ก็เต็มไปด้วยคนจีนสีเทาซึ่งยังไม่ได้ไปไหน หนีมาจากปอยเปตก็มาอยู่กรุงเทพมาอยู่อยู่ที่ไหนมาอยู่พัทยามาอยู่ภูเก็ตมาอยู่เชียงใหม่หมดหรือก็ไปชเวโกโกหรือไปสามเหลี่ยมทองคำ มันต้องเอาให้จบการพนันออนไลน์ต้องทำให้จบ นะคอลเซ็นเตอร์ต้องทำให้จบ และโดยเฉพาะนักการเมือง หรือข้าราชการทุจริตต้องทำให้จบ ตัวอย่างที่เราเห็นมีมากกว่านี้ในนครราชสีมานายกอบตนะสามสิบสามสี่สิบคน นายกอบตอดีตนายกอบตโดนปปชชี้ความผิด ข้อหาทุจริตทั้งนั้น พรรคการเมืองทั้งหลายต่างถอนทุนคืน ลองไปดูสิครับ เคยอธิบายเคยเล่าให้ฟังแล้ว รอศาลรัฐธรรมนูญไม่รู้จะรอไปถึงวันไหน นะ ไอ้มาตราหนึ่งสี่สี่อ่ะ ที่คุณเอาเงินไป คุณแพทองธาร เงินอยู่ตรงไหนซอฟต์พาวเวอร์ห้าพันกว่าล้านอ่ะ มันจะต้องไม่มีอย่างนี้มันจะต้องได้หัวหน้ารัฐบาลที่เด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วการตั้งรัฐมนตรีไม่ต้องใช้นักการเมืองเลย ให้ใช้คนที่เก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นรัฐมนตรีทั้งหมด หลายคนบอกอ้าวแล้วจะได้สสสสเขาจะยกมือสนับสนุนหรือต้องทำใจนะ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายในสภา เราต้องทำใจเพราะเวลานี้บ้านเมืองมันเละเทะ เราต้องสนับสนุนคนดีให้มาเป็นผู้นำ มันเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงสองปี ให้ท่านมากวาดบ้าน ขอความกรุณาขอความร่วมมือมากวาดบ้านฉะนั้นเรื่องนี้มีคนกำลังจะสานต่อแล้ว ผมบอกให้ฟังมีคนกำลังจะสานต่อ ให้พลโทบุญสิน ได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
พอพี่ปุรพีบอกว่ามีโอกาสที่แม่ทัพกุ้งเนี่ยจะได้เป็นนายกคนนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมคิดว่าร้อยละเก้าสิบของคนไทยน่าจะดีใจนะครับ ไม่ได้ลุงตู่ได้แม่ทัพกุ้งก็ยังดี แต่ จะมีเสียงคัดค้าน โดยเฉพาะคนที่เคยพูดว่าทหารมีไว้ทำไม แล้วก็ตอนหลังก็ออกมาแก้ตัวว่าทหารมีไว้ปกป้อง ไม่ใช่มีไว้ปกครอง นั่นหมายถึงว่าไม่ให้ทหารเนี่ยมาปกครองประเทศ แต่ <coughs> ต้องย้อนไปนิดนึงว่า ทุกครั้งที่เรามีนายกรัฐมนตรีที่มาจากทหารเนี่ยประเทศเราเดินหน้าไปตลอดนะครับ ตั้งแต่ทหารที่ชื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตั้งแต่ทหารที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่ทหารที่ชื่อพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ ทหารทำให้ประเทศเดินหน้านะครับ แต่นายกที่มาจากพลเรือนมาจากการเลือกตั้งตระกูลชินวัตรทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทักษิณสมัคร สมชาย เศรษฐา ยิ่งลักษณ์ อุ๊งอิ๊ง มีแต่ประเทศเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นอย่าเอาว่าทหารไม่มีสิทธิ์มาปกครองประเทศนะครับ ทหารก็เป็นประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแม่ทัพกุ้งมาอย่างถูกต้องก็อย่าไปต่อต้านท่านนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ แต่คิดว่าคนส่วนใหญ่อยากได้เพียงแต่เขาจะงงๆกันนิดหน่อยว่าจะมายังไง และมาอีท่าไหนที่จะได้แม่ทัพกุ้งมาเป็นนายกคนนอกนะครับ แต่พี่บรวีก็อธิบายได้ชัดเจนนะครับ ไว้วันหลังจะจะมีแขกรับเชิญคนอื่นมาอธิบายเรื่องนี้ให้ผู้ชมได้ละเอียดอีกครับอีกครั้งนะครับ ว่าแม่ทัพกุ้งจะมาได้หรือไม่นะครับอ้าวพี่บรวีต่อเลยครับ
ก็ผมเรียนให้ทราบแล้วไงรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสองเจ็ดสอง มันบอกชัดเลยนายกคนนอก แต่เสียงในสภาเนี่ย จะต้องเป็นสองในสาม รวมกับเสียงสวและสส สองในสามก็คือประมาณห้าร้อยห้าสิบคนขึ้นไป แต่ถ้าเป็นสถ้าเป็นแคนดิเดตนายกนะ คุณชัยเกษมหรือคุณ อนุทิน ก็ใช้แค่เสียงกึ่งหนึ่ง สวมีสองร้อยใช่ไหมสสมีห้าร้อยอ้าวยังไม่ตัดอะไรไปเอาเจ็ดร้อยหารด้วยสองก็คือสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบก็เป็นสสได้ นะต้องเกินสามร้อยห้าสิบเสียง แต่ถ้าเป็นแม่ทัพกุ้งมาก็ต้องเกินห้าร้อยห้าสิบเสียง แต่ถ้าร่วมมือกัน ระหว่างสสกับสวเนี่ยมันมีตั้งเจ็ดร้อยอ่ะ มีตั้งเจ็ดร้อยคน นะเมื่อเขาเห็นประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยเขาก็ต้องสนับสนุน ผมไม่ได้สนใจพรรคประชาชนหรอกเมื่อเขาต่อต้านทหารเขาต่อต้านทหารอย่างรุนแรง ถึงขนาด ให้ส้นตรงส้นตีนกันเลยด่าทหารมาโดยตลอดจริงๆไหมยอมรับไหม และเมื่อมันเกิดศึกสงครามกันวันนี้ มีใครสักคนไหมที่เดินไปเยี่ยมชายแดน ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บในพรรคประชาชนไม่มี ขนาดลุงป้อมเดินกระเพกกระเพกท่านยังไปไม่รู้สองครั้งสามครั้งไหม
ใช่
นายกไปก็โดนโห่ไล่ อย่าคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาโง่เง่าเต่าตุนนะเขาดูข่าว เขาดูโซเชียลมีเดียเขาดูอะไรเขารู้หมดว่าอะไรถูกอะไรผิด ที่ผมมาพูดวันนี้ไม่ใช่ผมมีผลประโยชน์อะไรกับกลุ่มทหาร ผมพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุข แล้วฟังผมวันนี้ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องประชาชนมีความสุข ถ้าได้คนอย่างพลโทบุญสิน หรือแม่ทัพกุ้งเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะทุกคนรู้จักเขาหมดแล้วตอนนี้ไปทางไหนมีแต่เสียง ชัยโยโหหิวต้อนรับปรบมือมีแต่มาลัย เต็มไปหมด นั่นคือความสุขของประชาชน แล้วถามว่างานเนี่ยเขาทำได้ไหม เขาไต่เต้าจากทหารตัวเล็กๆมาเป็นพลโทมาเป็นแม่ทัพเขาประสบความสำเร็จในการชนะกัมพูชาคราวนี้ยึดแผ่นดินสิบเอ็ดจุดที่ไอ้กัมพูชามันยึดไปนานแล้ว ไล่เขมรกลับบ้านไป จนเป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่น้องประชาชนว่า ท่านทำงานเพื่อชาติรักษาอธิปไตยของชาติรักษาแผ่นดินของชาติ นักการเมืองเงียบกริบกันหมดแล้วเมื่อเขาหวังว่าอยากจะได้คนที่แข็งแกร่งอยากจะได้คนที่ซื่อสัตย์อยากจะได้คนที่เด็ดขาดที่เป็นทหารเนี่ยมาชั่วคราวสักหน่อยท่านไม่อยากมาหรอก ท่านบอกแล้วประกาศทางสื่อท่านก็บอกแล้วท่านไม่ได้เป็นนักการเมืองคนมาชวนเยอะท่านไม่อยากเป็นนักการเมืองท่านไม่ชอบ แต่ถ้ามีความจำเป็นเพื่อบ้านเมืองเนี่ยผมว่าท่านคงไม่ขัดข้อง ฉะนั้นเรื่องนี้อยู่ที่ กลุ่มอนุรักษ์นิยมชั้นสูงหรือรัฐทันลึก เขาอาจจะคุยกันและได้ข่าวว่าตอนนี้ มีพรรคการเมือง ที่เขาจะยอมสละไม่เป็นแคนดิเดตนายก ไปคุยกับท่านพลโทบุญสิน จะเรียกว่าไปกล่อมก็อาจจะเป็นไปได้ ไปคุยกับท่านพลโทบุญสินและท่าน จะเสนอชื่อพลโทบุญสินในสภา วันที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันศุกร์นี้ถ้าแพทองธารกลิ้ง แน่นอนสทรเขาจะรีบ เสาร์อาทิตย์ตอนนี้กลับมาจากฮ่องกงแล้ว นะทั้งพ่อทั้งลูก นะเขาจะรีบ เพื่อให้มีการเลือกนายกกันในวันจันทร์ ที่หนึ่ง กันยายน แต่เมื่อวันจันทร์มันเลือกนายกจากในตะกร้าไม่ได้คือในแคนดิเดตนายกไม่ได้ นะเพราะอาจจะสภาล่มก็ได้ หรือว่าถ้าเลือกได้มีการเตรียมการไว้หมดแล้วมีคนเสนอชื่อบุญโทบุญพลโทบุญสิน นะการประชุมรัฐสภาคือการประชุมร่วมระหว่างสวและสส ยกมือให้พลโทบุญสินเป็นนายก เกินห้าร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่าพลโทบุญสินได้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่หมายความว่าไปคุยกันไว้ก่อนนะ เราควรจะดีใจไง เราอย่าไปขัดขวางแม้กระทั่งพรรคประชาชน เพราะมันเหลือเวลาอีกไม่นานท่านมาเพื่อจัดระเบียบอะไรมาเรียบร้อยเดี๋ยวท่านก็ประกาศยุบสภา เพราะมันมีปัญหามากมายเรื่องของนักการเมืองโกงกินนั่นนักการเมืองทุจริตซึ่งประชาชนไม่ชอบเลยเรื่องของพรรคการเมืองที่ถอนทุนคืนจะไว้ใช้ในการเลือกตั้งเรื่องของ นักธุรกิจไอ้พวกจีนสีเทา มันปัญหามากมายผมเข้าใจ นะแต่ถึงยังไงท่านก็อยู่ไม่เกินปีเจ็ดสิบ ไม่เกินครับ นะซึ่งมันจะทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุขมีความหวัง และทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความโปร่งใส นะผมหวังว่าอย่างนี้นะ ฉะนั้นผมจึงเป็นคนแรกที่ออกมาพูดจากการได้ยินข่าวว่ามีพรรคการเมืองที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยแล้วไปทาบทามแล้วไม่ได้ทาบทามเข้าพรรคหรอกครับ ไม่ได้เอามาเป็นสมาชิกที่พรรคแต่ จะเสนอชื่อท่านในสภา แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้น ไม่ใช่ข่าวเต้าไม่ใช่เต้าข่าวมันเป็นเรื่องจริงและตามกันต่อไป และมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ตามมาตราสองเจ็ดสองของรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ
ครับ อ่ะ หนึ่งนาทีสุดท้าย ถามคำถามพี่บุญวีนิดนึง เมื่อกี้พี่แอบแพลมๆมาว่าสองพ่อลูกเพิ่งเดินทางกลับมาจากฮ่องกง ไปเที่ยวเหรอคะ หรือว่าไปเยี่ยมใคร
คือวันนั้นที่ผมบอกที่เราคุยเมื่อวันจันทร์นะ เขาเชิญแกนนำไปที่บันจันทร์สองล่า เขาก็งงอะว่าผมรู้ได้ยังไง เขาก็คุยกันแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง คุยกันครึ่งชั่วโมง เขาก็รู้ ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงทีนี้ คุณนุ้งอิงเนี่ย เขาก็เดินหน้าชน เขาจะไม่ลาออกจะไม่ยุบสภาเป็นแบบเดียวกับอดีตนายกที่ผ่านมา ให้กลิ้งคาสภาให้กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญไปเลย นะผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนี้ เพราะมันเหลือเวลาอีก แค่วันเดียวเท่านั้น ผมก็มั่นใจว่า เธอไม่ลาออกหรอก เมื่อเธอไม่ลาออกเธออาจจะมั่นใจว่าเธอจะพ้น นะคือไม่ออกบวกก็ออกลบไงคือเธอได้พูดกับคนใกล้ชิดซึ่งมีการเผยแพร่ทางสื่อ ซึ่ง นักข่าวอาวุโสก็เคยมาคุยว่าถึงแม้ว่าจะชนะหรือแพ้ท่านก็จะเลิกการเมือง ทั้งพ่อทั้งลูก นี่นี่นี่คือวงในเขาพูดกันคือเลิกคือไม่เลิกมันก็ไม่ไหวแล้วไง
อืม
คะแนนมันหล่นมาเหลือ สี่จุดหก มันไงมันก็ต้องเลิกไปไม่รอด เมื่อมันไปไม่รอดก็เลิก นะเมื่อจะเลิกแล้วเอาจะเป็นอะไรก็เป็นกัน นะจะเป็นอะไรก็เป็นกันแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสิน ให้นางสาวแพทองธารกลิ้งคากลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะผูกพันทุกองค์กรจะไปสู่คดีอาญา ซึ่งเขาเตรียมไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการสอบสวนกลางไม่ว่าจะเป็นปปช.ฉะนั้นทางเดียวที่จะเอารอดก็คือหนี แล้วพ่อจะมาไหมวันที่เก้ากันยายน ศาลฎีกาจะ วินิจฉัยหรือพิพากษาคดีชั้นสิบชั้นสิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สื่อทั้งหลายติดตามกันแต่วันนี้ผมเอาข่าวดีมาบอก นะที่เป็นความหวังของคนไทยที่อยากได้ นายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์สุจริต ที่กล้าพูดกล้าทำแล้วก็ทำจริง เพื่อให้บ้านเมืองมันสงบสุข เราต้องการนายกอย่างนี้ไม่ใช่ต้องการนายกที่เอาแต่ผลประโยชน์ เอาแต่ผลประโยชน์ เอาเปรียบประชาชนใช้ภาษีอากรของรัฐอย่างไม่บรรยะบรรยังเลยแล้วไม่บอกที่มาที่ไปทั้งนั้น เสียดายครับ เสียดายที่คุณไปลงคะแนนให้กับคนพวกนี้ เขาถึงเบื่อนักการเมืองอย่างที่ผมบอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เลือกสสเก่ากลับไปอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดหวังกับพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านและรัฐบาลมันเป็น ภาพที่พี่น้องประชาชน ได้ฟังได้ยินแล้วมันหวาดผวาไง มันหวาดผวานอนไม่หลับไหนจะไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อไหนจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าไหนจะไม่มีเงินจ่ายค่ารถผ่อนรถผ่อนบ้านคุณไปดูลานจอดรถสิ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็น เป็นหลายแสนนับล้านคันมั้ง รถปิกอัพรถยนต์คุณไปดูลานประมูลเต็มไปหมดถูกยึดรถไม่มีผ่อนก็ไปคืนเขาสภาพอย่างนี้มันเคยเกิดขึ้นในเมืองไทยไหมผมถามคุณแพทองธารหน่อยคุณถามคนทักคุณทักษิณหน่อย
ใช่
ไหนๆคุณก็มาเป็นสทรเป็นผู้ที่ดำเนินการกับพรรคเขาเรียกว่าชี้นำ คดีคุณยังมีอยู่นะ กกตเขาสรุปเรียบร้อยแล้วเขากำลังจะฟ้องนะ กำลังจะฟ้อง นะ โอ้คดีเยอะมีโทษจำคุกด้วยทั้งพ่อทั้งลูก
ครับ อืม ค คอยู่ คดียุบเพื่อ พรรคเพื่อไทยก็มีนะครับ คดีครอบงำ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวี
ครอบงำใช่
เอี่ยมจินดานะครับขอบคุณนะครับพี่
ครับครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ถ้าข่าวนี้เป็นความจริงก็เป็นเรื่อง ดีใจนะครับ ประเทศไทยจะได้ลอกคราบใหม่นะครับ จะมีนายกที่ชื่อ แม่ทัพกุ้งนะพลโทบุญสินนะครับ แต่ความเป็นไปได้จะมากน้อยขนาดไหนต้องลุ้นกันต่อไป แต่ว่านายกคนเดียวไม่สามารถนำพาประเทศชาติรอดได้นะครับ ต้องมีคณะรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้ลบไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ เหลือไว้สักคนสองคน ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวหาว่าเชียร์กันนะครับ เอาเหลือสักห้าคนก็พอ ที่นับนับอยู่ก็พอมีผลงานไม่เกินห้าคนนะฮะ นอกนั้นลบไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญ ช่วยกำหนดสเปคคนที่มาเป็นนายก ช่วยกำหนดสเปคคนที่มาเป็นรัฐมนตรีได้ไหมครับ เวลาบริษัทต่างๆรับรปภเขายังบอกเลยว่ารปภต้องมีคุณสมบัติอย่างไร นี่เรามีนายก เรามีรัฐมนตรีมาเป็นสสเราไม่กำหนดคุณสมบัติเลยเหรอครับ สารเลวที่ไหนก็มาเป็นนายกมาเป็นรัฐมนตรีได้นะครับ เป็นเจ้าของบ่อนการพนัน เป็นนักเลงหัวไม้ เป็นเจ้าพ่อมาเฟีย ก็สามารถเป็นเป็นรัฐมนตรีได้เหรอครับ ถ้าแก้รัฐธรรมนูญแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องอื่นไม่สำคัญสำคัญตรงเนี้ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคอร์รัปชันนะครับ เมื่อไหร่เราจะเอาโทษประหารชีวิตกลับมาใช้สำหรับนักการเมืองนะครับโกงเงินร้อยล้านประหารชีวิตเลยครับ ให้หัวกระเด็นออกจากคอ ตอนนั้นนะประเทศเราใสสะอาดทันตาเห็นเลยนะครับ ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันทร์สวัสดีครับ